ครับผมก็สำหรับความรู้สึกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานมากกว่าทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนคลับทุกคนครับผมก็
ครับ
อยากขอบคุณมากๆครับผมที่มาร่วมงานพวกเราในวันนี้พวกเราตื่นเต้นมากๆเลย
ครับ ใช่ครับเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยแล้วก็มีการงานยิ่งใหญ่อย่างนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ก็คือเมื่อกี้มาถ่ายรูปเดี่ยวก็คือหน้าตาแต่ละคน
ใจสั่น
ซีรีส์เรื่องนี้มัน แฟนๆจะได้เห็นอะไรจากพวกเราบ้าง
อะไรนะครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรจากพวกเราในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ก็
แฟน
จะได้เห็นเรา
แฟนๆก็จะได้เห็นเรื่องกีฬาครับ ก็มีบาส มีบอล แล้วก็มีวิ่งครับ ส่วนคู่ผมสองคนก็จะเน้นเป็นบาสครับ ก็
ใช่ครับผม
เราสองคนก็ซ้อมกันหนักมาก แล้วก็มีเรื่องราวของมุมมองความรักที่แตกต่างกันทางของทั้งสามคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ละคนก็มีกีฬาของตัวเองแตกต่างกันไป
และ
ใช่ครับ
ใช่
ทีละคู่อ่ะคู่เราก่อน
อย่างคู่ผมก็เป็นฟุตบอลครับและนี่เป็นกายภาพครับ
อ่ะ อ่ะเริ่มคู่แรกก่อน น้องเต้น้องเสือใช่ไหม
อ่า character ของคู่เราก็จะเป็นแบบพี่น้องที่แบบรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็แบบ
เหมือนมีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องห่างกัน
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีเหตุผลที่ทำให้ผมต้องเลิกเล่นบาสไป แล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้งในตอนมหาลัยครับ
ใช่ครับแล้ว
ก็เสือก็จะเข้ามาทำให้ผมมีแรงบันดาลใจกลับมาเล่นอีกครั้งครับ
กลับมาเล่นบาส ใช่
น้องภูมิบ้าง
ครับผมของบุมก็จะเป็นนักกีฬาครับบ้านรวยพ่อแม่รวยครับก็จะชอบเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากจะจีบเขาก็ไปกวนประสาทเขาบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
คู่เราก็เป็นแนวแบบ กวนๆกันแบบสนุกสนานแบบ comedy โรแมนติกเลยครับเขาคอยกวนผมเขาคอยแบบจีบผมแต่ผมก็แบบตอนแรกก็ไม่ได้ชอบเขาครับจนตอนสุดท้าย
อันนี้กวนในจอหรือกวนนอกจอ
ทั้งในจอทั้งนอกจอเลยครับ
จริง
ไม่รู้เหมือนกันครับ มันไป
อ่ะคู่อื่นบ้าง
ครับแล้วก็ส่วนคู่เราจะเน้นไปทางดราม่านะครับคู่เราจะเป็นนักวิ่งครับ ก็นี่จะเป็นพี่ปีสี่ผมจะเป็นน้องปีสองครับมาอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็จะมีคอนฟ lict เยอะแยะมากมายในเรื่อง ครับ
ผมก็เป็นประธานวิ่ง ประธานกีฬาวิ่งนะครับแล้วเขาก็เป็นน้องปีสองที่เขาทีมวิ่งมาด้วยกัน เขาพูดต่อไงพี่
อ่ะยังไงวันนี้เรามาเพื่อนคู่เราไปไหน
อ๋อผมในตัวละครผมก็จะไม่มีคู่นะครับแต่ก็อยากให้แฟนๆยังติดตามอยู่เพราะว่าพระบกเนี่ยก็จะมาช่วยเติมเต็มให้กับตัวละครไว้คอยจิ้นยิ่ง คอยจิ้นพี่ฟ้าฟ้าแล้วก็พี่พรครับทำให้คู่เนี้ย รักไปนาน
พูดถึง
เฮ้ย
ต้องติดตามดู
การเตรียมตัวหน่อยค่ะแบบกีฬาแบบบางคนที่แบบว่าไม่เคยเล่นกีฬาชนิดที่ตัวเองต้องเล่นในละครมาก่อนในซีรีส์มาก่อนเราต้องเตรียมตัวหนักขนาดไหน
ก็ถ้าสำหรับผมกับเสือก็ต้องฝึกบาสก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่า
เราเริ่มตั้งแต่พื้นฐานอ่ะ
ใช่ผมสองคนต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย เพราะว่าเราสองคนน่ะเล่นเป็นแต่ว่าแบบคือถ้ามันต้องเป๊ะครับแบบทุกอย่างมันต้องแบบดูแล้วแบบเก่งอะครับเพราะว่าบทมันเก่ง
ไอ้ดราก้อนบอลนะ
ส่งบาสส่งบาส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราสองคนก็เลยฝึกหนักพอสมควรครับ
อย่างฟุตบอล
ฟุตบอลเล่นเป็นอยู่แล้วครับก็ไม่ได้โฟกัสไปทางบาสไม่ฟุตบอลมากอะไรอย่างงี้ก็เป็นทางบาสมากกว่าก็จะเป็นแบบเล่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อเตาะเขามากกว่าครับ
มีอะไรมาขิงคู่คนอื่นบ้างไหมแบบคู่เราแบบมีใครแบบ
ความน่ารักของเราสองคนครับ
เฮ้ย
ครับน่าจะชนะเนอะ
ใช่ครับกินขาดเลย
น่าจะชนะคู่อื่นครับ
ความน่ารักไม่พอคู่เรามีอะไรบ้าง แฟนๆจะได้จิ้นกันขนาดไหน
ช่วยด้วย
คือเราก็คือเราเหมือนเราสองคนน่ะจะเป็นแบบแนวที่ออกจะพึ่งพาซึ่งกันและกันครับเพราะว่า
ใช่ครับผม
เราสองคนเหมือนแบบคอยคนหนึงดาวคนหนึงก็จะช่วยดึงขึ้นมาทำให้แบบกลับมาได้อีกครั้งครับ
เป็นพี่น้องที่คอย support กันไปมาตลอด
ใช่ครับประมาณนั้นครับผม
ใช่ครับ
teaser ก็ปล่อยกันไปแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
เป็นไงบ้าง feedback แฟนๆรอชมกัน
ก็ตอนนี้ feedback ยังอ๋อ teaser กับ trailer นี้วันนี้เราปล่อยอะไรนะ
เราปล่อย trailer วันเนี้ย
เรื่อย
อ๋อเออ teaser กระแสก็ค่อนข้างดีครับผมก็มีแฟนทั้งไทยและต่างประเทศมาขอแห่คอมเอ้ยไม่ใช่มาคอมเมนต์กันเยอะแยะในทางที่ดีเยอะ
ๆในคอมเมนต์ใช่
ใช่ครับส่วน
ครับผม
trailer เราก็เพิ่งปล่อยไปวันนี้ครับก็ให้ทุกคนไปติดตามกันได้ครับผม
ใช่ครับ
จะได้ชมกันวันไหนคะ
วันที่8 มกราครับผมเวลา 4 ทุ่ม 45
ที่ไหนครับ
ช่องวัน31ครับผม
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดดูไม่ทันทำไงครับผม
ดูย้อนหลัง1 ชั่วโมงนะครับได้ทาง VTV ครับผม
อ่า